ลูกสาวอีแม่มาโรงเรียนมื้อแรกพี่น้องฉันก็ตื่นเต้นแทนลูก ลูกก็ดูก็ตื่นเต้นเล็กน้อยแต่แม่นี่ตื่นเต้นหลายกว่า
สวัสดีค่ะ ช่องมุดาสะไภ้ไอร์แลนด์นะคะวันนี้เป็นวันที่ครอบครัวเราตื่นเต้นกันนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่มีอาการตื่นเต้นที่เห็นชัดแต่พ่อไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะคะ วันนี้ลูกสาวเปิดเทอมวันแรกค่ะพวกเราก็พากันมาส่งลูกสาวค่ะ
8 โมงเช้าหน่อยๆก็เตรียมพาลูกสาวมาขับรถไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน เราทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยค่ะก็ไปด้วยกัน หลังจากนั้นหลังจากส่งลูกสาวแล้วก็มาซักผ้าตากผ้าที่นี่มีราวตากผ้าเขาทำไว้ให้เลยนะตามตั้งแต่เรามาซื้อบ้านก็จะมีราวตากผ้าที่สวนหลังบ้านแบบนี้แหละตากผ้าไปเนี่ยอารมณ์ตอนที่ตากผ้าเนี่ยมีแอบน้ำตาไหลเพราะว่าเราคิดถึงแม่เรามากเลย เราคิดถึงสมัยมันย้อนไปสมัยเราเด็กๆว่าตอนที่เราอายุประมาณสักเท่าลูกสาวเราอะ10 ขวบ 11 ขวบเนี่ยเราช่วยแม่เราตากผ้าแล้วนะเราช่วยแม่เราทำงานบ้าน เราช่วยแม่เราทำงานในสวนในทุ่งนาอะไรพวกนี้ค่ะมันก็ทำให้เราอดคิดถึงไม่ได้ แล้วลูกสาวกลับมาแล้วให้เขามันเป็นคนมาถ่ายวิดีโอให้เราก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็มาเก็บผ้าอันนี้ผ้าแห้งแล้วนะคะ
ที่เนี่ยเขาตากผ้าข้างนอกด้วย
ก็ให้ลูกสาวเป็นคนถ่ายวิดีโอให้จริง
ถ้าวันไหนอากาศหนาวเย็นเขาก็ใช้เครื่อง
ๆแล้ว ในภาพตัวลูกสาวเองเขาก็มา ช่วยเก็บผ้าด้วยนะคะ
อบ ถ้าวันไหนแบบอากาศดีอย่างเงี้ย อย่างวันเนี้ย ก็ไม่ต้องใช้เครื่องอบ
หลังจากนั้นก็ให้ลูกสาวมาช่วยถ่ายวิดีโอเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้มาช่วงของการถนอมอาหารนะคะ ก็ได้ใบกะเพราขาวกับกะเพราแดงมาจากฟาร์มของเจ๊มะปรางนะคะในประเทศไอร์แลนด์นี่เองค่ะ ก็ไม่ห่างจากบ้านเจ๊สีของปูเท่าไหร่นะ ขับรถไปที่ฟาร์มมะปรางฟาร์มเนี่ยประมาณสัก 15 นาทีก็ถึงค่ะวิธีการเจ๊มะปรางเขาแนะนำไว้แบบนี้ค่ะว่าเอากะเพราเนี่ยเอามาล้างผ่านน้ำให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราเอามาทำให้แห้งซับให้แห้งด้วยผ้าขนหนูหรือไม่ก็เป็นกระดาษทิชชู่หนาๆก็ได้ค่ะ หลังจากที่ใบกะเพรามันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาแบ่งเป็นสัดส่วนนะเอามาแบ่งเป็นสัดส่วนเอามาห่อฟอยล์เข้าช่องฟรีซค่ะ ก็เจ๊มะปรางแนะนำว่าเราสามารถฟรีซไว้กินนานในตลอดช่วงฤดูหนาวเลยค่ะ
ปกติ เวลาเราสิเก็บไปกินหน้าหนาวพี่ปางเฮ็ดจั่งใด
กะเพราผักอีตู่ใส่ช่องฟรีซไว้ อันเอาล้างล้างล้างแล้วก็อันทิ้งไฟน่ะห่อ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 เอาสิกินเท่าไหร่บ่เอาสิกินเท่าไหร่กะประมาณเป็นกำเป็นกำแค่มันยังเขาสิเอามาแกงมากินสิ
เฮ็ดเป็นแพ็คๆไว้ งาน บ่โพะเลย
มันบ่ต้องล้างมาโปะใส่เลย กินหยังมันสิคือเก่าเบิดเลย
นี่เป็นวิถีชีวิตของคนต่างแดนนะคะ เราจะถนอมอาหารในเรื่องของผลผักสมุนไพรในครัวอะไรยังไงให้ได้อยู่ใช้ได้ตลอดในช่วงฤดูหนาวนั่นเอง เพราะว่าผักเหล่านี้เวลาถึงฤดูหนาวเนี่ยนี่กะเพรานะเพื่อนพอถึงฤดูหนาวกะเพรามันก็จะอยู่ข้างนอกมันก็จะตายละมันก็จะไม่เหลือละมันก็จะไม่สามารถทนทานความหนาวได้ ก็ต้องใช้วิธีถนอมอาหารแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการหลังจากเราทำเสร็จแล้วเราค่อยไปดูวิธีการขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการห่อฟอยล์นะคะ
ก็ไปหาซื้อกระดาษฟอยล์ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ก็เอามาตัดเป็นสัดส่วนตามที่เราขนาดเท่าที่เราจะห่อกะเพราที่เราจะกินแต่ละครั้งนั่นแหละค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการห่อลงไปในฟอยล์ก็จะกะปริมาณที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะเนี่ยหยิบมือนึงเนี่ยต่อการผัดครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณขึ้นมาเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วได้หนึ่งห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยหนึ่งห่อแล้วก็ห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เตรียมจะเอาไป ลงเข้าไว้ในช่องแช่แข็งหรือว่าช่องฟรีซนั่นเองนะเข้าช่องฟรีซก่อน วันนี้ทำได้เยอะเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 20ห่อ ทานได้20 ครั้งนะคะ คือใบกะเพราเดี๋ยวเอาไปเช่าเอาเข้าไปไว้ในช่องฟรีซกัน
ปกติแล้วนะ ถ้าห่อโดยปกติทั่วไปเนี่ยจะห่อได้ประมาณ 40 ถึง 45 ห่อนะคะ แต่ว่าที่บ้านของเจสีหัวฟูเนี่ยเวลาผัดเนี่ยก็จะผัดทำค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาห่อก็เลยใช้กะเพราห่อเยอะหน่อยเพราะว่าเรากะปริมาณไว้ว่าจะห่อไว้เพื่อผัดเนื้อผัดปลาผัดอกไก่นะคะทีละประมาณครึ่งกิโลขึ้นไป บางทีก็กิโลนึงไปเลยค่ะ เราจะทำกินกันทั้งครอบครัวไปเลยค่ะ ก็เลยห่อมันก็จะใหญ่เบ้อเร่อหน่อย <laughs> นะโดยปกติทั่วไปย้ำอีกรอบนะจะห่อได้ประมาณ 40-45 ห่อ <laughs> นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นวิถีชีวิตคนไทยอยู่ในประเทศไอร์แลนด์ เป็นวิถีของชีวิตที่บ้านๆนะเพื่อนขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ